สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ สามสิบหก หรือตรงกับมังงะในตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว การแข่งขันระหว่างทีมกรีซและทีมญี่ปุ่นได้เริ่มต้นขึ้น ทางทีมกรีซได้เปิดฉากเริ่มก่อน โดยเฮราเคสได้เสิร์ฟลูกที่มีลักษณะสไลด์เสิร์ฟทำให้โออิชิรับลูกพลาดไป แต่ทีมญี่ปุ่นก็ได้โต้กลับด้วยมักเสิร์ฟของซึกิ ผลการแข่งขันทีมญี่ปุ่นได้ตีเสมอทีมกรีซเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เกม แล้วการแข่งขันก็เป็นไปอย่างดุเดือด ทั้งสองฝ่ายก็สามารถรักษาเกมเสิร์ฟของตนเองไว้ได้ ผลการแข่งเป็นทีมกรีซได้ออกนำทีมญี่ปุ่นไป สองต่อหนึ่ง เกม แล้วถัดมาเป็นเกมเสิร์ฟของทีมญี่ปุ่น แล้วคนที่จะเสิร์ฟเป็นโออิชิ ซึ่งเจ้าตัวนั้นมีความกังวลเป็นอย่างมาก โค้ชมิฟุเนะเลยออกโรงเตือนสติโออิชิว่า ไม่ว่าคู่แข่งของเราจะเป็นแบบไหน เก่งแค่ไหนก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด แม้ว่าตัวเราจะเป็นแบบไหนก็ตาม โออิชิเลยเอะใจและนึกขึ้นได้ว่าใช่แล้ว ตัวเรานั้นก็มีวิธีการต่อสู้ในแบบของเราเอง ถ้างั้นก็ แล้วโออิชิก็ได้เดินไปบอกอะไรบางอย่างกับซึกิ ซึ่งคุณทากะเห็นแบบนั้นเลยพูดขึ้นว่านี่คงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยสินะ โออิชิสู้ๆล่ะ แล้วกรรมการก็ได้บอกว่าเอาล่ะ เกมเซต ทีมญี่ปุ่นเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เฮราเคสเลยคิดอยู่ในใจว่า หึม เอาล่ะ พวกนายจะมาไม้ไหนกันแน่ เดี๋ยวจะคอยดูละกัน แล้วโออิชิก็ได้เสิร์ฟลูกออกไป จากนั้นเมื่อโออิชิเสิร์ฟลูกเสร็จ โออิชิก็ได้วิ่งเปลี่ยนตำแหน่งกับซึกิอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ตนเองไปอยู่หน้าเน็ต แล้วนี่ก็คือ formation อาณาเขตของโออิชิ แล้วโออิชิก็ได้คิดอยู่ในใจว่าการเก็บคะแนนฟรีๆจากลูกเสิร์ฟของเรานั้นเป็นไปได้ยาก เพราะงั้นเราต้องโจมตีจากการเคลื่อนไหวของเราที่คาดเดาไม่ได้สินะ นี่แหละคือคำตอบของฉันยังไงล่ะ แต่เฮราเคสก็รู้ทัน เลยตีโด่งข้ามหัวโออิชิไป แล้วได้บอกกับโออิชิไปว่าความสูงขนาดนี้นายน่ะคงเอื้อมตีลูกไปไม่ถึงสินะ แต่ลูกกลับพุ่งเข้าหาซึกิพอดี แล้วซึกิก็ได้หวดมักสแมัชอย่างรวดเร็ว ลูกพุ่งลงเส้นคอร์ดหลังฝั่งทีมกรีซไป โออิชิถึงกับสะใจเป็นอย่างมาก ถึงกับตะโกนออกมาว่าสำเร็จแล้ว เบียโรอินเห็นแบบนั้นถึงกับบอกว่า โอ้ ไอ้เจ้าหัวไข่นั่น ไม่เลวเลยนี่นา เฮราเคสเลยบอกว่าฮึมใช้ประโยชน์จากความสูงของผู้เล่นม.ปลายสินะเนี่ย เพื่อใช้มักสแมัชอย่างรวดเร็วเหรอ ไม่เลวเลยนี่นา แล้วการแข่งขันก็เป็นทีมญี่ปุ่นที่สามารถตีเสมอทีมกรีซไปได้ เป็นเกมญี่ปุ่นสองเท่า โออิชิถึงกับดีใจสุดๆ เลยหันมาบอกกับซึกิไปว่า nice shot ครับรุ่นพี่โอจิ ซึกิเลยหันมาบอกกับโออิชิว่า อย่าเพิ่งเหลิงไปสิโออิชิ แล้วการแข่งขันก็เป็นไปอย่างดุเดือด ทั้งสองทีมได้ไล่ตีตื้นกันอย่างไม่ลดละจนกลายเป็นเกมญี่ปุ่นสี่เท่า เฮราเคสเลยทำหน้าแบบจริงจัง แล้วได้บอกกับซึกิไปว่า ความน่าตื่นเต้นมันเริ่มขึ้นต่อจากนี้ต่างหากล่ะ แล้วซึกิเลยลืมตาขึ้น แล้วได้สยายผมออกมา แล้วตอบกลับไปว่า รู้สึกว่าคืนนี้จะเป็นคืนวันเพ็ญสินะ ต้องเอาจริงสักหน่อยแล้ว เพื่อนร่วมทีมกรีซถึงกับพูดออกมาว่า โห ท่านเฮราเคสเข้าสู่โหมดเอาจริงอย่างสมบูรณ์แล้วสินะ ทีมญี่ปุ่น ทีมที่จอมราชันเยอรมัน ยังต้องทุ่มสุดความสามารถแบบนั้น นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมเห็นท่านเฮราเคสใช้ท่านั้นออกมาเร็วขนาดนี้นะ แล้วตัวเฮราเคสก็ได้มีออร่าสีเงินออกมารอบๆตัวเขา แล้วได้บอกว่า The Silver White Knight แสงสีเงินแห่งโอลิมปัส ทางยูอิจิและโคฮารุเห็นแบบนั้นเลยอุทานมาว่า หยีนั่นมันแสงอะไรน่ะบรรยากาศแบบนี้มันแย่สุดๆไปเลยล่ะ แล้วซึกิก็ได้บอกกับโออิชิไปว่า โออิชิ นายน่ะไปยืนอยู่ในคอร์ตแล้วก็หลับตาซะ ห้ามลืมตาเป็นอันขาดล่ะ จากนั้นการแข่งขันระหว่างซึกิกับเฮราเคสก็เป็นไปอย่างดุเดือด ลูกก็ได้ผ่านหน้าโออิชิไปหลายต่อหลายครั้งจนเจ้าเอวาได้เห็นบรรยากาศการแข่งขันทั้งหมดถึงกับเกิดอาการประหม่าสุดๆ ถึงกับอุทานมาว่านี่มันการแข่งขันอะไรกันเนี่ย สองคนนั่นเป็นสัตว์ประหลาดหรือยังไงกัน คิคุมุรุถึงกับเป็นห่วงโออิชิเป็นอย่างมาก เลยได้พูดขึ้นว่าอันตรายนะโออิชิ หลับตาทำไมล่ะ เดี๋ยวก็โดนลูกอัดใส่ล็อก ทาจิบานะเลยบอกว่าไม่หรอกโออิชิน่ะกำลังหลบการตีลูกอยู่ต่างหากล่ะ พวกม.ปลายเนี่ยระดับต่างกันลิบลับเลยสินะ คิริฮาระเลยแซวโทโนะไปว่านี่ดูนี่สิครับรุ่นพี่โชคดีจริงๆเลยนะครับเนี่ยที่ไม่ได้เจอกับรุ่นพี่โทโนะน่ะไม่งั้นผมคงโดนรุ่นพี่โทโนะอัดซะเละแน่เลยครับแล้วชิไรชิเลยเตือนคิริฮาระไปว่า นี่คิริฮาระคุงเงียบก่อนได้ไหมเกมกำลังดุเดือดเลยแล้วการแข่งขันก็เป็นไปอย่างดุเดือดระหว่างเฮราเคสกับสึกิทวีความดุเดือดจนเกินกว่าจะจินตนาการได้แล้วสึกิก็ได้ตีลูกอย่างรวดเร็วและเฮราเคสก็ได้ตีโต้ลูกกลับมาแต่ลูกที่ตีกลับมานั้นเอาออกไป ซึ่งโออิชิที่หลับตาอยู่ถึงกับคิดอยู่ในใจว่านี่สินะการแข่งขันระดับโลกทำไมเสียวสันหลังอย่างนี้ละวะเนี่ยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ spoil ปริ้นออฟเทนนิสภาค World Cup ตอนที่ สามสิบหก หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ก็ถือว่าตอนนี้โออิชิและสึกิประสานงานกันได้ดีเลยทีเดียว อย่างแรกก็ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับที่ลงคลิปช้านะครับพอดีแอดติดธุระนะครับก็ยังหนักเลยนะครับช่วงนี้เลยไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับอ่ะแต่หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ลงคลิปตามปกตินะครับก็คือ สามสี่ วันอะไรแบบนี้เนาะก็จะไม่ให้รอแบบนี้นะครับก็ขออภัยอย่างยิ่งล่วงหน้านะครับก็คือพอดีแอดติดงานนะครับอ่ะโอเคนะครับผม แล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้ทำเกี่ยวกับ spoil มังงะตอนที่ สามสิบห้า กันเลยนะครับเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าทำข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวของเอจิเซนเรียวมะได้ไหมคะอยากรู้ความเป็นมาอ๋อได้เลยครับผมเดี๋ยวจะพยายามทำข้อมูลให้นะครับก็พูดคร่าวๆนะครับก็คือว่าครอบครัวของเรียวมะก็จะมีทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะครับก็จะมีเรียวมะแล้วก็มีพ่อของเรียวมะแล้วก็แม่นะครับแล้วก็นานาโกะที่เป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับเดี๋ยวจะทำให้นะครับโอเคครับเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากเลยนะครับผมโอเคครับอ่าต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่สองบอกว่าเรียวมะน้อยมากภาคนี้ถึงจะเป็นความตั้งใจของอาจารย์ก็เถอะนะก็ใช่ครับอย่างที่บอกครับว่าภาค World Cup เรียวมะบทน้อยจริงๆนะครับก็เหมือนกับว่าอาจารย์แกคือจะกระจายความสำคัญของตัวละครให้แบบมีความเป็นตัวหลักเกือบทุกตัวประมาณนี้นะครับก็อีกประมาณสัก สี่ห้า ตอนมั้งที่เรียวมะก็จะปรากฏออกมาก็ ไม่เป็นไรครับ ก็ดูกันไปยาวๆนะครับผมอ่าโอเคครับอ่าต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่สามบอกว่าอยากให้ทำตัวเก่งของแต่ละประเทศค่ะว่าเป็นยังไงอ๋อถ้าเป็นตัวละครของแต่ละประเทศที่มีฝีมือที่เก่งกาจใช่ไหมครับก็ตอนนี้กำลังทำอยู่เลยครับผมก็กำลังไล่ไล่ไล่อยู่นะครับว่ามีตัวละครตัวไหนที่พอที่จะเข้าตาบ้าง ก็จะพยายามไล่นะครับเก็บข้อมูลอยู่นะครับตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวได้ทำออกมาอย่างแน่นอนนะครับอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สี่บอกว่าคอนเทนต์เปรียบเทียบตัวละครว่าตัวไหนเก่งกว่ากันก็น่าสนนะครับบางตัวที่ไม่ได้เจอกันและวิเคราะห์แบบเป็นเหตุเป็นผลอ๋อถ้าเป็นอย่างนี้คือก็เป็นความคิดที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าทำไปทำมาก็กลัวแบบว่าคนชอบตัวนี้อีกคนนึงไม่ชอบก็จะเกิดดราม่าได้อะไรแบบนี้ก็แอร์ก็กลัวที่ยังไม่กล้าทำสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เดี๋ยวลองทำดูนะครับเผื่อว่าแบบว่ามาโหวตกันเนาะว่าเราสมควรเห็นว่าคนนี้เก่งกว่าคนนี้แล้วค่อยมาสรุปร่วมกันเนาะว่าสิ่งที่แอดสรุปไปแบบนี้มันสมควรไหมเออก็ดีเหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวแอดจะพยายามทำนะครับอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันเนาะบอกว่าพี่คะทำไมชิรายชิต้องพันแขนด้วยอ่ะใครรู้ช่วยตอบทีอ๋อเดี๋ยวแอดตอบให้นะครับก็คือว่าชิรายชินั้นได้ทองคำบริสุทธิ์ก็คือเอามาใส่ตรงแขนจากโค้ชโอซามุนะครับก็เงื่อนไขก็ง่ายๆเลยคือว่าโค้ชโอซามุนั้นต้องการให้ชิรายชินั้นใส่ทองคำบริสุทธิ์ในแขนจนกว่าจะเรียนจบนะครับถึงจะเอาทองคำบริสุทธิ์นี้ออกไปนั่นเองนะครับก็ตามเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้นะครับส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ